สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ รับชมกันต่อเลยครับ อยู่ที่หน้างาน ห้าหมื่น คิวครับโอ้จานชู <laughs> โอ้อุ้ย อู้ทำไมเอ้ยร้อยสี่สิบคันนั้นทำไมควันยังเลยฮะ อู้ อุ้ย เทอร์โบไปแล้วมั้งนี่ โอ้จานชูใส่ไปทั้งรากไม้เลยครับ หมอตาลได้รากไปหนึ่งครับ ถ้าเป็นรากพยูงอ่ะดีไปหน่อย โอ้ อ่าฮะจะเทออกแล้วนะ อ่าดินเละเลยครับ เจอดินเละแล้วครับ ไม่อยากจะลงจากรถไถเลยครับเพราะว่าอากาศมันร้อน ร้อนโคตรๆเลยอ่ะ เว้ย เละตุ่มเป๊ะเลย อู้ เว้ย ดินหายเลยครับแบบนี้ครับ เว้ย เอือเอือเอือ ดำหายไปไหนหมดเลย ไม่ช้าจังเลย หนึ่งสองสามสี่ สี่คัน หายไปไหนคันหนึ่ง อ๋อน้องนนท์เข้าห้องน้ำมั้ง เดี๋ยวลองมาดูกันหน่อยครับ อู้ ดิน มีแต่ตมเลยอ่ะ โอ้ดินเหมือนในหนังเนี่ย ถนนพังได้นะเนี่ย โอ้ อา โอวัลตินเลยครับ เป็นโอวัลตินเลยครับดูครับ เออ นายเว้ย เอ้ย วัว จานชูถึงกับต้องขุดมา ไว้ข้างบนเลยนะครับ เออ เฮ้ยดูเหมือนจะยุบลงไปแล้วนั่นน่ะแมคโครน่ะ ต้องโยนมาไว้ข้างๆครับ ผู้แดดร้อนมากเลยครับเปรี้ยงเลย ร้อนสุดๆเลยครับ เมื่อกี้เดียวรู้เรื่องเลยอ่ะ เบื่อ โอ้ สองตัก เฮ้ยไม่ใช่สาม สามตัก สี่ตัก ห้าตัก อีกตักหนึ่งครับห้าตักไม่พอครับ อาชูบอกต้องหกครับ นี่ ใส่ข้างหน้า ไป เลย จ้า ได้ม่วงมาจากไหนอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าร็อกกี้อินดี้สายจวดนะครับ อาการเป็นยังไงบ้างไม่รู้ช่างถอดเสร็จหรือยังนะ โอ้ ดินนะ เอ้ย อย่า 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 มีประโงกหัวด้วย ใส่อีกใส่อีก ใส่บนหัวเก่งเลย เดี๋ยว อู้สับสองเลยต้ม สบายสบายครับรถดำวิ่งสบายสบายครับไม่มีบืนครับ นกอะไรเนี่ย ฮะ นกอะไรวะ เนี่ยมันไม่กลัวไหม โอ้ ถ้าโลกบางๆขนาดนี้ผมบอกเลยว่า แป๊บเดียวครับ ไปไวมากเลยครับ นี่ครับ ก็ระดับก็จะอยู่ประมาณนี้เลย เอ้ย โอ้ยังใส่ได้อีกนะเนี่ย พาไปนั่งรถหมอตาลดีกว่าครับ อากาศร้อนมาก โอ้ย ไปกี่เที่ยวแล้ว
สิบสาม
สิบสาม โอ้วันนี้อะไรน้อยใช่ไหม
สายเนาะ หมด
วิ่งสาย
สายหมดแต่ทำทางนี่
ไปเร็วอยู่วันนี้เนาะมันบางเนาะ
บาง นี่แหละมันสูงกว่าถนนเรานั่นแหละตรงนั้นอ่ะที่มันช้า
ฮะ
ไอ้ตรงเมื่อวานนะมันช้ากว่าที่เราทำทางมันสูง
เออ นั่นแหละ
อันทำเป็นล็อกไปนี่กับ
ไหน
เนี่ย
ไปนี่ก่อน
ดึงเป็นล็อกไปนู่นแล้วไม่รู้นะ
ไม่เอาหมดเลย
มันทำไมดึงแนวมางี้ล่ะ
ไหน
เป็นแนวเป็นขอบเอาเอาไว้ทางก่อนบอก
เออ ไว้ทางไง ทางมันต้องเก็บไปใส่ฝั่งโน้นอีก ขยับไปเรื่อยๆ สบายอยู่เนาะไม่ได้บืนเนาะ วิ่งสบายๆเลย แดดมันแรงด้วยแหละ แรงมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยแจ๋วเลย
แข็งเร็วด้วยดีครับ
โอ้เร็วแล้ว สอง โอ้แดดร้อนขนาดเลยข้างนอก
จบยังร้อนเลย
ไอ้นนท์ไปไหน
ไม่จะทำ
มันจอดทำอะไรนะ
ไม่รู้
ห้องน้ำบ่จอดนานแล้ว ยังยังไม่อยู่เท่าไหร่แล้วเนาะ
นะ
ทางอ่ะ
นี่นะ กำลังเริ่มยุบ เดี๋ยวมันก็อยู่ หนึ่งวัน
แต่ถึงขนาดนี้มันก็ถือว่าดีแล้วเนาะอยู่แล้วเนาะ มันเป็นฝุ่นไงขับไปมันก็ลากไปเนาะ
แห้ง
แห้ง ไปท่าอะไรกินข้าว
ต้มไก่เมื่อวาน
อู้ไก่ใหญ่ป่ะ
น่องไก่อะต้ม
หมดยัง
ในหม้อรู้เลยเขากินทีหลังผมกินผมกินเสร็จก่อนเขา
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับ โอ้ร้อนร้อนนี่ถ่ายคลิปก็ไม่รู้จะคุยอะไรหรอก ร้อนพด
เอา